สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียบใต้คาน Channel นะครับวันนี้กลับมาพบกับผมโกกางปะปับเซียนนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันประจำวันที่ 2 กันยายน 2563 แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ ufa147.com นะครับผมเว็บกีฬาออนไลน์ที่ดีที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับรวมไปถึงเกมกีฬาคาสิโนต่างๆกันด้วยนะครับตอนนี้เรามีนะครับกีฬาอีสปอร์ตนะครับเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับ ROV นะครับผม .A รวมไปถึง PUBG นะครับต่างๆนานาแล้วก็เคาน์เตอร์นะครับสายเกมนะครับผมอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับระบบการเงินมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะครับผมมั่นใจได้กับ ufa147.com ตอนนี้เรามีระบบฝากถอนอัตโนมัติหน้าเว็บเสร็จสิ้นภายใน3นาทีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ จัดไปสำหรับฟุตบอลเต็งเน้นๆ1ตัวนะครับไปดูฟุตบอลครับกระชับมิตรนะครับผมคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลานะครับผม4ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับผมคู่ระหว่าง เอซี มิลานนะครับวันนี้ พบกับโนวาร่านะครับผมก็ โนวาร่านี่ก็ เรียกว่าไม่คุ้นหูเลยทีเดียวนะฮะทีมจากที่ไหนกูก็ไม่รู้นะฮะ ไป เราไปดูสถิติสักนิดนึงสำหรับคู่นี้นะครับ คาดว่าไม่เคยเจอกันมาแน่นอนนะครับ มาดูสถิติกันเคยเจออยู่นะฮะโอ้โหคู่นี้นะล่าสุดเป็นฝ่ายของเอซีมิลานนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 นะฮะเอซีมิลานเอาชนะมา 2-0 นะครับ เจอกันมา 3 ครั้งนะครับโนวาร่าเนี่ยไม่เคยเอาชนะเอซีมิลานได้เลยนะครับผมยิงเอซีมิลานได้แค่ลูกเดียวนะครับ3นัดที่ผ่านมานะครับ ผลงานของเอซีมิลานนะครับ รวมทุกรายการที่ผ่านมา5นัดนะครับผมเอซีมิลานฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ5นัดที่ผ่านมานะครับ เป็นการเสมออตาลันต้านะครับแค่นัดเดียวนะครับเสมอกัน 1-1 แยกย้ายกันไปนะครับเรียกว่า5นัดที่ผ่านมาเอซีมิลานเอาชนะแต้มต่อได้ทั้งหมดเรียกว่ารับทรัพย์เข้ากระเป๋าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 100% นะครับ สำหรับเกมในบ้านของเอซีมิลานยิ่งเหนียวแน่นนะครับผมยังไม่แพ้กันเลยนะครับผมอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับเสมอแค่อตาลันต้า1-1นะครับแล้วก็เรียกว่าล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะกายาลี่ไป 3-0 นะครับเรียกว่าเก็บ clean sheet ได้ในบ้านของตัวเองด้วยนะครับชนะแต้มต่อทั้งหมดเลยนะครับถือว่าใครไปอยู่ที่เอซีมิลานก็อาจจะทำให้ ได้รับทรัพย์ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ผลงานของผู้มาเยือนอย่างโนรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้เนี่ยน่าจะเตะสนามกลางนะครับนะน่าจะเตะสนามกลางนะครับ รวมทุกรายการที่ผ่านมาโนวาร่านะครับผมนะครับ เก็บชัยชนะทั้งหมดได้3นัดนะครับก็เดินหน้าเก็บชัยชนะมาเรื่อยนะครับ3นัดแล้วก็มาพลาดท่าพ่ายแพ้นะครับ2นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับพ่ายแพ้ให้กับโตริโน่ 4-1 นะครับแล้วก็ เลดิโก อูเดนส์นะครับผม 2-1 นะครับ เกมไปเยือนของโนวาร่านะครับผมก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ผลงานการไปเยือนแพ้ไป2นะครับแล้วก็ชนะ3นัดนะครับ ถ้าจะ ดูแล้วเนี่ยสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยเอซีมิลานเนี่ยยังห่างชั้นกับโนวาร่าหลายขุมเลยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนักเตะนะครับผมที่มีในตอนนี้นะครับภาษีของทีมนะครับตอนนี้เนี่ยเอซีมิลานเหนือชั้นกว่าแน่นอนนะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ยเชื่อว่านะครับเอซีมิลานน่าจะส่งผู้เล่นนะครับ ตัวสำรองลงบ้างแหละนะครับผมแล้วก็ค่ำคืนนี้น่าสนใจว่าวันนี้เนี่ยเอซีมิลานเปิด rate ราคามาต่อที่2ลูกครึ่งนะครับ ทัศนคติค่ำคืนนี้นะครับผมโกเลือกให้ไปอยู่ที่เอซีมิลานนะครับผมเพราะว่า ด้วยศักยภาพของทีมนะครับผมตอนนี้เนี่ยแล้วก็ฟอร์มการเล่นของเอซีมิลานตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่านะครับน่าจะผ่านได้แน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมี3ลูกแน่นอนนะครับผมค่ำคืนนี้นะครับ เน้นว่าครึ่งแรกถ้ามาไวนะครับเอซีมิลานไหลแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับโกฟันธงให้ไปอยู่ที่เอซีมิลานเลยแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็จัดกันมานะครับไม่ชอบก็สวนกันไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วสำหรับ เสียบได้คาน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับวันนี้โกฝากไว้ด้วยสำหรับ1ตัวเอซีมิลานนะครับ ขอให้โชคดีสำหรับ1ตัวที่ให้ไปจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้โกต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ